สวัสดีค่ะพี่น้องชาว YouTube มาเด้อกินข้าวรอบดึกนำข่อย ได้อีหยังกินวะติ ป่นเห็ดดำจ้า นี่ ป่นเห็ดดำ เห็ดที่ข่อยเก็บลงคลิปนั่นแหละค่ะ <laughs> มาเด้อแซ่บนำกัน กินข้าวรอบ 3 ทุ่มกว่า <laughs> กินบ้านหมู่มาแล้วมันก็บ่แล้วพี่น้อง มากินบ้านเฮาต่อ ไปเบิ่งน้องมา บักขามข้อเดียวมันไข้ เป็นอาทิตย์แล้วบ่เซาจักเทื่อ ก็เลยไปหามัน ตำบักหุ่ง ตำส้มให้เขากิน กับอันต้มไก่บ้านให้เขากิน มันบ่ได้กินข้าวเป็นอาทิตย์ มันกินบ่ได้ มันบ่มีแฮงเฮ็ด ผัวกับผัวฝรั่งเฮ็ดบ่เป็นน่ะนะ ก็เลยได้ไปเบิ่งเขาจักหน่อย เฮ็ดนู่นนี่นั่นให้เขากิน บ่ได้เฮ็ดให้กินอย่างเดียว ซื้อไปเฮ็ดให้กินนำ <laughs> ซื้อไปเฮ็ดให้กินนำ คนใดเบิ่งได้เฮาก็เบิ่งกันไปพี่น้อง โอ้ยเนาะ เว้าบ่ทันขาดคำ มันโทรมาหาข่อย ถ้ารับแล้วสายมันตัด กินก่อน เดี๋ยวจังสิรับ
Mitä on niinkö?
เป็นไรสิ เห็ดดำมันกรึบๆ แซ่บดี น้องเอ้ย ขาดตอน พี่น้อง แซ่บๆ เด้อจ้ะ ป่นเห็ดดำ ขออภัยหลายๆ ค่ะ โทรหามันก่อน ลางครั้งมันต้องการความช่วยเหลือให้เฮาขับรถให้ หรือว่าอีหยังซี้นะ ไข้กันเบิดบ้าน ทั้งลูกกับไข้ ลูกสองคนกับไข้ ทั้งไข้ทั้งแอว โอ้ย เมื่อยแฮงหลายเด้อค่ะ เลี้ยงเด็กน้อย โอเคเนาะพี่น้อง ขออภัยหลายๆ เด้อ ขอโทษหลายๆ เดี๋ยวข่อยสิมาอัดใหม่ดอก ขอโทรหาเพิ่นก่อนเนาะ สวัสดีค่ะ อยู่ดีมีแฮงทุกคนเด้อค่ะเด้อ